จะมีบ้างไหมหนอวันใดสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว หากที่มึงรับรู้ตัวร้ายอย่างกูก็มีหัวใจ ไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายรักมึงมากมายไม่แพ้พระรามจะมีบ้างไหมหนอวันใดสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว จะมีบ้างไหมหนอวันใดสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว
ขัวหนูยามบ่ายครับ ขัวหนูยามบ่ายครับ
อร่อยจนขาดเลี่ยนหลังหนึ่งนมสูตรสำเร็จจาก ไฮ คิว ยู เอช ที กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
เบิ่งว่าสิดังไฟติดบ่ครับอ้ายนี่ ดังไฟขัวหนูครับพี่น้อง แดดก็ร้อน สังกะสีก็บ่มี เพิงก็บ่มี เพิงบังแดดก็บ่มี
พ่อ พ่อหมาข้าขนมไป
ฮะ
หมาข้าขนมฉันไป
หมามันคาบขนมไป มันไม่หมาคาบขนมนิวไปล่ะ
อันนี้นี่กินหมดแล้วพ่อ อันนี้นี่กินหมดแล้ว
แล้วมันคาบขนมตัวไหนไป
อ่ะ สีชมพู
มันคาบขนมสีชมพูไป อ้าวเดี๋ยวพ่อจัดการให้ เว้ย มานี่